หมอมันคนรับเลย
โคตรเหนื่อยครับ ดูดู
มึงเดินมึงหันไปดูไอ้ตัวข้างหลังก่อนนะ
พี่คิดอะไรนี่
พี่ของเกียม มึงดูเหรอ
พี่ของเกียมครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
นะนะ นะนะ
ไม่ใช่กูดิ
ไหนวะ ไหนปะ
ใจเข้าถึง
เหนื่อยเกิน
เอาข้าวลงไปใหม่วะ
แม่งวันที่เก้ากลับไปนอนได้เนาะแม่งไม่นานอ่ะวันที่เก้าอ่ะ
แม่
นานจัด
ไหนครับ
เดี๋ยวสักหน่อยอาจารย์พ่อก็บอกว่าเช็คเช้าต้องเช็คเช้าสี่ประสาทนะ โคตรซุบเลยนะ
เดินผ่านหลุมพอทนเดินทางชันพอเลย
สูงเกินครับ
เพราะว่า ไปสั่งวิชานี้มันด่า
ไหนครับเมื่อยเกินครับ
มากนะแต่แค่แบบมัน
กูขอต่อแค่
เชื่อแล้วบอกแกเพลงเพลงนี้หน่อย
มันเป็นงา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 นของเรารับ
ว่ามาเยอะควันเอ้ย
วันที่สิบสี่มันเป็นของ ของกีฬาคณะเรา มันไม่ได้
Coba, coba, coba. Coba.
โอเคครับ เอาแคนเลย
เอาปียังไหน โอ้
ตีกองหางนะครับตีหาง
อัจฉริยะ อัจฉริยะ อ่านไม่ออกครับ <laughs> และคุณธีรพล นะครับคชลิตนะครับก็ในนามอุบลราชธานีโดยท่านผู้ทรงคุณวุฒินี้มาจากหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นะครับกิจกรรมในภาคเย็นวันนี้เป็นการประกวดดนตรีนะครับดนตรีร่วมสมัยเชิงสร้างสรรค์ครั้งที่สี่นะครับ ในรอบสิบวงนะครับสิบวงจะคัดให้เหลือห้าวง และจะทำหายใจให้กับเพื่อนนะครับซีซั่นสามนั่นคือครั้งที่สามจัดในวันพรุ่งนี้ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลโขงเจียมคือบริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับตีสามครึ่งเป็นต้นไปนะครับบรรดานักวิ่งเมตรสิบกิโลเมตรและก็ห้ากิโลเมตรนะครับเสื้อในการวิ่ง
สวัสดีครับพวกตอนนี้ก็พวกเราก็เปลี่ยนชุด รอถ่ายรูปนะครับผม
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
ก็
ได้เตรียมการมอบให้ท่านลงทะเบียนนะครับ
บรรยากาศอย่างที่เห็นครับ กระซิบครับนางรำสวยมากครับนางรำ
ที่ท่านลงชื่อไว้สามารถติดต่อรับได้ที่บริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์หรือติดต่อรับในวันพรุ่งนี้เช้าตรู่กิจกรรมเราจะเริ่มนะครับ
สัมภาษณ์นางรำไหมครับ
เตรียมต้อนรับโดยกลุ่มสาวน้อย
สัมภาษณ์นางนางรำไหมครับ
กระบวนการวอร์มอัพร่างกายเตรียมความพร้อมตีห้าเราก็จะเริ่มปล่อยตัว นักวิ่ง ยี่สิบกิโลแรกนะครับสิบกิโลต่อมาและห้ากิโลหลังนะครับสู่สตาร์ท
ผม ขี่เขา
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับมาอุบลราชธานีต้องมาสัมผัสอำเภอโขงเจียม ถ้ามาสัมผัสอำเภอโขงเจียมก็นอนอำเภอโขงเจียมสักหนึ่งคืน
มาแข่งบอลครับมาแข่งบอล
นอนอำเภอโขงเจียมหนึ่งคืนก็อย่าลืมสนับสนุนกระบวนการอาหารประเภทปลาช่อนเค็มและอาหารอื่นๆของฝากจากโขงเจียมมีมากมายนะครับ
ใช่มาเลยครับ
ทุกอย่าง ถักทอด้วยใจทุกอย่างทำด้วยใจเพราะฉะนั้นกระบวนการออกมาผลผลิตมา
สามร้อย
วันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
สามร้อยไหนบวกไว้อีกเลยปีละสามร้อยห้าสิบหก
วันนี้กระบวนการ ต่างก็ต้องขอบคุณหัวหน้าเปียก
สามร้อยคูณสี่
ฟันเหลืองให้
ทีมงานถือว่าเป็นงานอีเวนต์
ได้ปลามาก็นำไปขายเลี้ยงชีวีปลาสดปลาแห้งนี้แถมราคาย่อมเยา ปลาบึกปลาแขกปลาคังต้มยำดีจังปลาสุกยอดไม่เบา ปลากดปลาเนื้ออ่อนปลาขาวต้มยำแบบลาวใส่ผักขะแยงแซ่บอีหลี ท่านมาเที่ยวแวะทานจะติดใจ อุดหนุนซื้อไปฝากทางบ้านด้วยสิ
นี่ สาวน้อยอายุร้อยร้อยปี
ช่วยส่งเสริมชาวประมงของเขาที่โอกาสหน้าถ้ามีไว้เยี่ยมหมู่เฮาอีกแน่เด้อ ท่านมาเที่ยวรับรองจะติดใจ อาหารมากมายแหล่งท่องเที่ยวมากมี
ไอ้มันคือผู้เฒ่า
ชาวโขงเจียมขอขอบคุณในไมตรีโอกาสหน้าถ้ามีไว้เยี่ยมหมู่เฮาอีกแน่
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไปไปไป
เด้อ
ไปดูอยู่ไหนครับ
ฮะ
ไปดูอยู่ไหนครับ
ไม่รู้
ผมเตรียมครับเพลงที่สอง ผมเตรียมยินดีต้อนรับครับอ้าวเอางามๆเด้อ
ไปแข่งบอลครับแข่งบอล มาแข่งบอล
พร้อมนะครับเก่งครับ
ไอไอเด็กอ้วนตามหาแม่นะครับ
มาอย่ามายืนของจริงข้างขวา
โอ้เน็ต ไปแข่งอะไรเนี่ยแข่งบอลวะ <laughs> ไปแข่งบอลใช่ไหมเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายสาม
คุณครูฝึกซ้อมและลูกหลานเก้าชีวิตนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ ใกล้เวลาที่จะแข่งขันแล้วนะครับวง
ในชุด สืบชะตาสองฝั่งโขงต้องขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ต่อไปจะเป็นวงแรกนะครับ อ่าความรู้สึกเป็นยังไงครับผม
รอจนปวดตูดครับ
<laughs>
อันดับต่อไปนะครับคงจะเข้าสู่กระบวนการประกวดแข่งขัน
มาถามนักร้องสาวเราดีกว่าครับเป็นยังไงครับความรู้สึกวันนี้
อึดอัดค่ะเพราะว่าอ้วน
ดนตรีร่วมสมัยเชิงสร้างสรรค์
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยเลย
ในวงแรกนะครับวงแรก
ผมผม
อ๋อ มันเป็นอันสีบอกอง
มหานาทีโขงเจียมนะครับ เครื่องเทสเสียงนะครับในช่วงนี้ผมขอแนะนำท่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง
นี่ เรื่องทางนี้ หมื่นอะ แต่ผมรู้สึกว่า
วันนี้ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
งานวันนี้แย่กว่ารอบแรกที่เรามาอีก กล้องก็ไม่มีสักตัวครับ
ขอบคุณพี่น้องที่มาจากหลายจังหวัดและชาวต่างชาติร่วม
ไม่พูดค่ะไม่พูดดีกว่า
จิ
กิจกรรมวันนี้ค่อนข้างเยอะอากาศเย็นสบายนะครับผมขอแนะนำท่านกรรมการนะครับโดยการนำของท่าน
อยาก ก็ ก็ดีดีครับดีแต่ว่าดีคนละแบบ ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
สวัสดีครับก็ตอนนี้ถึงวงที่แปดแล้วนะครับวงต่อไปจะเป็นวงพวกเรานะครับผม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มันจับโดนตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ขอเตรียมการก่อน จะได้เป็นชนะใครเดี๋ยวค่อยสอน